สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้เราจะพามาทำผัดคะน้าน้ำมันหอยเมนูง่ายๆทำกินเองที่บ้านค่ะ ไปดูขั้นตอนการทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนนี้นะคะเราจะนำยอดคะน้านะคะ มาปอกเอาก้านเขาออกค่ะ หลังจากเราปอกเสร็จแล้วนะคะ เราจะนำไปล้างน้ำสะอาด หนึ่งถึงสอง น้ำนะคะ วิธีการลวกยอดคะน้านะคะ ก็ตั้งน้ำให้เดือดค่ะ แล้วก็นำยอดคะน้าลงลวกเลยนะคะ เราจะใช้เวลาในการลวก สองถึงสาม นาทีค่ะ ด้วยไฟแรงจัดนะคะ หลังจากเราลวกเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนนี้เราจะนำไปน็อกน้ำเย็นไว้ค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้ยอดคะน้ามีความกรอบอร่อยค่ะ เดี๋ยวเราไปเตรียมขั้นตอนต่อไปกันได้เลยนะคะ ขั้นตอนนี้จะใส่น้ำ หนึ่งร้อยมิลลิลิตร ค่ะ จะใส่น้ำตาลปี๊บตามลงไปครึ่งช้อนโต๊ะนะคะ เคี่ยวน้ำตาลปี๊บให้ละลายดีเลยค่ะ หลังจากนั้นเราจะใส่ซอสหอยนางรมตามลงไป สองถึงสี่ ช้อนโต๊ะนะคะ ตามด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ ซีอิ๊วขาวหนึ่งช้อนโต๊ะ ผงปรุงรสครึ่งช้อนชานะคะ ตามด้วยผงนัวตามชอบค่ะ เคี่ยวน้ำซอสให้เข้ากันดีเลยค่ะ ใส่พริกไทยโรยลงไปนิดนึงนะคะ เคี่ยวต่อไปเรื่อยๆค่ะ จนน้ำซอสเขามีความเหนียวขึ้นนะคะ ก็ให้เหนียวประมาณนี้นะคะ เวลาเขาเย็นตัวมาเขาจะเหนียวขึ้นกว่าเดิมค่ะ นำไปราดใส่ยอดคะน้าที่เราลวกไว้นะคะ สีสันหน้าตาน่ารับประทานมากๆเลยค่ะ เราจะโรยด้วยกระเทียมเจียวที่เราเจียวไว้นะคะ กลิ่นหอมมากๆเลยค่ะ ทานกับข้าวต้มกุ้ยนะคะ เข้ากันได้ดีสุดๆค่ะ หรือจะทานกับข้าวสวยร้อนๆนะคะ สุดยอดเลยค่ะ เมนูนี้นะคะ ทุกคนสามารถนำไปทำตามได้เลยนะคะ สำหรับวันนี้ครัวอร่อยจังก็ต้องขอตัวลาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ